กดเลยครับ
พาคนเดียวไหวใช่ไหมเนี่ย
พาสองพี่โอ๊ตไง
อ๋อ
สำนักงาน
อ๋อโอ้ยยังไม่สลับเลย เดี๋ยวไปก่อน ทำไมยังเห็นว่าเป็นไอ้นี่วะเซอยู่
เป็นพาแล้วตอนนี้เป็นพาแล้วตอนแรกผมเห็น message กดเลยพี่แอมครบแล้ว ผมก็เห็น message กันแรกเพิ่งเปลี่ยน
เร็วปรับเร็วพ่อค้าพ่อค้าอยู่ไหนบอกผมหน่อย
ก็รุนแดง
วิ่งหาพ่อค้าก่อน พ่อค้าบับเร็ว ไป
เอามารวมกันได้ไว รวมไปรวมเลย อ่ะพร้อมไปเลยครับ เดี๋ยวจัดการบอสเอง
แดงแดงปิดหลังหลังออก
อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งรีบ
ซัดเลยซัดเลยลากขึ้นไปตีข้างบนเลยไม่มีส่งมีเสาให้ตีอยู่แล้ว
นี่
โทษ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  เอาไปด้วยแล้วกันมันตามผมแล้ว ไปไม่ให้หมดเลยอะ
เคยได้รุนอาชีพแดนเซอร์เลยที่
ไป เอาไปไปเลยไปเลย <laughs> ไปเลยไปให้หมดเลยทุกคน
ตัวน้ำเงินไม่วิ่ง
ไปเลยไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย โอเค
ตลอดการ์ดมาเกลือแล้วเนี่ย
รอพักก่อน
วิ่งหาพ่อค้าก่อนขอบัฟเลยครับพ่อค้า
บัฟมันข้ามตี้เนาะในตี้นี้ก็ได้หรอออร่าถูกปะ ต้องลองดู
ใช่ใช่ครับ
ครับสบายแล้วสบายแฮเลย
ข้างๆเลย น้ำโฟกัสออน
อันนี้น้ำจิ้ม ของจริงอยู่ข้างหน้าชั้น3แล้วใครตายหนึ่งวะนะ
โอ้ได้ดาวเดียว
ชั้นนี้พยายามไม่ตายเนอะ <laughs> มันไม่ควรตายนะชั้นนี้นะ
เก็บกันให้หมด สุดท้ายอยู่ไหน ทุกมัน อันนี้แป๊บอยู่ในหรือพี่อยู่ใน
ผมอยู่ในให้ดีกว่า
โอเค
ผมอยู่ในพี่โอ๊ตอยู่ในพี่แฮมกับ เดฟอยู่ข้างนอก
หนึ่งขอเอาเซฟตี้
เดฟพวกบอสห่างๆเพื่อนหน่อยอ่ะแค่นั้นแหละคือเพื่อนทำ damage แต่แฮมก็ safety ให้เดฟมันหน่อย
เดี๋ยว
มีปัญหาที่เหลือได้หมดเลย
ขอออร่าหน่อยครับขอออร่า
ไนท์กดหลอดออร่าให้เพื่อนหน่อยซีเรียสมากเลยอันเนี้ยตัวเพิ่ม damage เลย เริ่มเลยนะ ระดับนี้ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรกันเยอะหรอก
กดยังอ่ะผมไม่เห็นขึ้นออร่าเลย
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ดูสีได้เลยครับเพิ่งเริ่ม
เฮ้ยผม
อ๋อของในสีม่วงเกือบแล้วกัน
<laughs> โวใครละโวใครละอัดไปเลยอัดไปเลยอัดไปเลย
ดีนะ ดีนะมีโดด
damage ยังพอได้อยู่ โทษโทษโทษจิ้มผิด กดเดิน
โทษทีโทษที
70ครับ
อ๋อโทษทีโทษที
สวยครับ
เซฟตี้ก็เซฟตี้อยู่
60ครับสวย50ไหมครับ50 ไหม
โอ้ยไม่ทำเซฟตี้ว่ะ
50ครับสวย40ไหมครับ ถึงไหมไปถึงไหมกับหัวใจจะมา40ครับสวยมากสวย
อ๋อ ชุพระม่วงเลยชุพระมากเลย
พระนอกตายครับพี่โอ๊ตเอาขึ้นมาก่อน30จะ30แล้ว
ชุพระมาก
ได้เปล่าโอ้ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาหัวใจ 2 นาฬิกาครับไปเลยทิ้งแท้งไปหัวใจไปไปไปตายไป4ศพ
อ๋อต้องอ่านไปอยู่ข้างบนเลย
ไปครับไปครับสวยสวยข้างในออกนะครับเตรียมตัวนะ 8 7 6ข้างในวิ่งครับวิ่งข้างในออกไป
เลย
ออกไปให้หมดข้างนอกตีต่อครับไปหยุดตีต่อตีต่อ damage อ่ะ อ้าวเปลี่ยนสีครับดูสีดูสีดูสี safety มาครับเร็ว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  25% จบแล้ว รักษา position กัน
ขอเข้าในว่ะ
ตีต่อตีต่อตีต่อข้างในตีต่อครับจะจบแล้ว
อ๋อ เซฟตี้อยู่นั่นเลย เซฟตี้อยู่ข้างบนครับ
จบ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 อยู่แล้ว โอเค
ขอดูคุยครับ
ใช้ได้ครับ top three 3คน พี่อมพี่ชายพี่ป๋อม ไปต่อชั้น4
ไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปก่อนไปจับเด็กก่อน
จ้า
ผมส่วนแก้วไอ้อม
เปลี่ยนท่าหรือเปล่าล่ะไม่เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเลย
แก้วด้วยครับ
ชนแก้วดีกว่าชนแก้วดีกว่าผมดูแล้ว
เลขก็ต้องเปลี่ยน
อย่าเปลี่ยนธาตุนะ พวกให้ละเฮ้ยใครโดนวิ่งออกใครโดนวิ่งออก
ไวๆไหมวะ
ใครโดนวิ่งออกโอ้ยอย่ายืนนิ่งอย่างนั้นดิ
ใครไม่วิ่งอ่ะ
เฮ้ยสนใจหน่อยดูจอหน่อยครับฮัลโหล
เตรียมชนอีก
ไม่ชนแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ติดเหรอ
ยังติดเลย ติดแล้วติดแล้ว
ติดไหม
โอเค
ติดแล้ว
เมื่อกี้ชนไปแล้ว
วิ่งออกครับ2คน แฮมซางแฮมซางแฮมซาง
ออกแล้วออกแล้ว
แฮมซางวิ่งลงล่างดีกว่าแฮมซางวิ่งขึ้นบนอย่างนี้หวาดเสียว
ตีลูกน้องให้ดี
พีเจครับพี่โอ๊ตมาอยู่ในคอมีใครอีกคนนึงมองไม่เห็นโอเคเปลี่ยน UF ละ safety ตรงกลางก็ได้ตรงนี้เลยก็ได้ตรงนี้เลยอัดเลยอัดเลยหลบพื้นแดงหน่อยนะ วกไม่ติดเหรอวะ วกแล้ววกแล้ววกแล้ว
เดี๋ยวค่อยไล่ขึ้นข้างบนเรื่อยๆโอ้ยเส้นตรงเส้นตรง
วกแล้ววกแล้ววกแล้ว
โอ้โหพระโดนว่ะ ชูพระหมดเลย
ผมโดนวาร์ปไวที่บ่ายเลยเดฟดึงต่อให้พี่หน่อย มันไวจังวะ
เฮ้ยวงแดงมาไวยังวะ
ใครอยู่ข้างในอีกคนอ่ะเอ้ยผมออกก่อนออกก่อนใจเย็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 น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวไปดึงต่อให้ เดี๋ยวจบไปข้างนอก โอเคละโอเคละ เฮ้ยเส้นตรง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  น่าจะไวกว่าเวลาที่กะไว้ตอน5 ทุ่มนะเดี๋ยวค่อยเรียก 6% วงใหญ่วงใหญ่แตก ตายว่ะตายตายโทษโทษโทษ ปั๊มไม่ทัน วงใหญ่อีกแล้ว
เฮ้ยเนี่ยมาตอน
ตูม
ไม่ทันครับ ชูพระข้างล่างเลย
เหลือใครไหมนะตายหมดแล้วมั้งนะ
6%ว่ารอบใหม่ละ
โอ้โห
เอาใหม่ มองจะประมาทไปหน่อย
สักครู่สักครู่แป๊บนึง
เวลาวิ่ง
วิ่งมาไหน
พยายามไปเป็นกลุ่มๆนะฮะอย่าวิ่งกันมั่วขนาดนั้น
เดี๋ยวลงกัน
คือมันต้องลากริมอยู่แล้วเดฟแต่ว่าตอนแรกอะ burst damage ได้ burst damage ก่อนมันจะได้ไม่เสียตำแหน่งยืนอะเรายืนกลางอยู่แล้ว burst damage อัดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆลากเอา เดี๋ยวพี่ลากขยับให้
ชนแก้วผมหน่อยครับ
ลากขึ้นบนอ่ะ
ชนแก้วผมหน่อย
พร้อมไหม buff ให้เรียบร้อยนะ buff ก่อน buff ก่อน
ชนแก้วหน่อยครับ
ชนกันหมดแล้วนะ
งั้นผมอยู่อีกตี้หนึ่งอ่ะ
อ๋อพี่นี่เขาไม่อยู่ในคอพี่ เดี๋ยวผมบอกให้
อ้าว
พี่โอ๊ตแกเข้าไม่ได้วันนี้ ไม่ต้องเปลี่ยนท่าชนแก้วอย่างเดียวอ่ะงั้นเริ่มเลยนะ ได้จบไวๆ สวยวิ่งออกเขาวิ่งออกครับวิ่งออกสวยครับสวยสวย
วิ่งจ้าแดงก่อนจ้า ไม่อยู่ดีขึ้นมา20 25เฮ้ย
วิ่งครับวิ่งใครอ่ะ
โอ้โอ
พี่ทัศน์กับใครข้าง้ล่างโอเค อ่ะพร้อมแล้วต่อเลยครับ step 2ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละอัดก่อน
เดี๋ยววางข้างบนรอไว้
เดี๋ยวผมขยับขึ้นไปให้ใจเย็นใจเย็นมายืนจุ่มวงกันด้วยวงหายแล้วเอาตีต่อตีต่อ burst damage หน่อย ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ไล่เลี่ยกันหมดเลยยกเว้นพี่ทัศน์คนเดียวพี่ทัศน์สูง ประมาณครึ่งทางแล้ว ต้องหลบนะต้องหลบ skill นะพื้นแดงๆก็ต้องหลบนะวงใหญ่ยิ่งต้องหลบใหญ่เลยนะ <laughs> โดน warp เรียบร้อยแทงมันจะหลบไง ใครเข้ามาบ้างเนี่ยคนเดียวคนเดียวออกไปแล้ว
9%ไม่น่ามีปัญหาเลย
อ่ะต่อเลย
ตายแล้ว
โอเคจบ
damage ให้ขาดเนี่ยจบ ตอนนี้ตายคนเดียว
ตายหนึ่ง
ตามกูทำไม
เอาเลือดหน่อย <laughs> แวะเติมเลือด โอเค1-2ต่อเลยครับ
ออกให้หมดเนอะออกให้หมด แบบทำไมกดเข้ามันเข้าเลยวะ เหมือนยังมีคนค้างอยู่ใครเนี่ยมันโอ้
ออกจากดันมาครับ
คุณตาบอกให้ออกให้หมด
โอเคไป ครบไหมขาด2ครบ ไปครับ ไปเริ่มยิงเสารอเลยก็ได้ครับมาละเริ่มสีไหนละทีนี้
มันยิงรอไม่ได้มันยังไม่เห็นตีเลย
<laughs> มาแล้ว
มัน
เห็นเราชอบไปยิงรอกัน
เฮ้ยโอ้โหตัวเองเดินไม่ถึงเลย
ชุบเสาครับตัวชุบเสา
คนเจ็บด้วย มันตามใครตามมาแดง
ผิดสีหรือเปล่านะ ผิดสีหรือเปล่านะ ตามใครนะ
ตามแมวตามแมว
อ้าวผมตีอยู่ผมตีตัวชุบอยู่
อ๋อ โอเค ไอ้เดฟเราเป็นแท้งอะเราก็ไปดึงออกมาถ้าเขาตามคนอื่นน่ะ เราเป็นไนท์อะ
ไปแล้วไปแล้ว
อย่าให้มันไปตามคนอื่นเราเป็นไนท์อะเราต้องดึงนำอยู่แล้ว
ช่วย นี่ผ่านดึงเว้ย
เรามีโพโวกไว้แล้วก็โพโวกอย่างเดียวเลย ตายไม่เป็นไรหรอกฉันเนี้ย
บอลตามบอล
มาตามพี่โอ๊ตจังงั้น
จบบอลเลย
ตัวชุบเสาข้างล่าง
ไม่มันไม่ชุบแล้วไม่ต้องตีเลย
ตีทิ้งก่อนมาก็ได้ จากระวังของหลุด ใครโดนจักเช็คของตัวเองด้วยนะครับของหลุดชั้นหน้ามันจะบาง โอ้ไหลวะไหลวะไปยืนจุ่มวงเดี๋ยวดู
วงแดงวงแดง
ไหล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 เหมือนกัน ดึงมาก่อน
ใส่เลยใส่เลยมาค้างอ่ะ
อัดเลยอัดเลยดึงให้อยู่นิ่งๆละ
เพราะ
เรียบร้อยจาก
สายน้ำแพงเลย
ผ่าวงจักร พี่แฮมต่อเลยครับพี่
ครับผม
ครับ
ผมเองนะผมบ้าก่อน เป็นคนที่บอกอาจารย์
ใครโดนนี่เดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวตัดให้ไปไหน
เฮ้ยระเบิดโอ้โหลืมเดินหลบ <laughs> มัวแต่พิมพ์
ใครโดนล็อกใครโดนล็อกอยู่ เจอละเจอละแป๊บนึงตัดให้
ตัดรอบตัดว่า
เลเซอร์ขวามาซ้ายเอ้ยมาซ้ายมาขวาพูดผิด
โดนล็อก
เห็นแล้วลวนเลย มาขวาครับมาขวาเลเซอร์แผงซ้ายครับมาด้านขวามาด้านขวา วิ่งมาขวาครับ บอสเปลี่ยน wave สอง
โอ้ระเบิด
หลบไม่ทัน ระเบิดอีกแล้วครับ
ใครโดนล็อกอ่ะ ใครโดนล็อกบอกได้ผมโดนเลเซอร์
ล็อกไม่มีล็อกล็อกอยู่
มี ใครล็อกเลเซอร์ไหม
ที่ซ้ายซ้ายซ้าย
พี่ป๋อมมีปลดให้
ซ้าย
ระเบิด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 สามวงหลบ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 
ตัวนี้ล็อกอยู่ ระเบิด เลเซอร์ไปอีก
เลเซอร์มาขวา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  โอเคสวยครับชุบเพื่อนขึ้นมา ตายที่12ครับ โหลหนึ่ง
2%
12ที 10%กาวิตี้บนครับตีทิ้งไปหน่อย จะจบละจบแล้วแหละผ่านแล้วแหละตีกาวิตี้ทิ้งให้หน่อยดึงละดูดไปละ ระเบิดครับระเบิด
เลเซอร์ด้วย
รอบสองเตรียมตัวรอเลยนะครับ
อ้าว เด็บหลุด
หลบเลเซอร์ด้านซ้ายก่อนครับ
เด็บหลุดตอนนี้มันจะได้วะ
เก็บกุญแจไปก่อนเหลือไว้สักดอกหนึ่งมันยื้อนานไม่ได้นะดันมันจะล่ม รีบเข้ามานะครับถ้าหลุดอ่ะรีบเข้ามา
ใช่
หลุดยาวเลยมั้งเนี่ยคอก็หลุด เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน ผ่านไปเลยเดี๋ยวจะเอามาเอาเข้ามาซ่อมทีหลังไม่งั้นเดี๋ยวมันล่มรอจะล่มกันมาแล้ว
ผมก็ลูกตอนจะจบเลย
จบจบ โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ที่ยืนพื้นไว้อย่างนี้หรือว่าไปเลย
แต่แฮมยืนพื้นไว้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ
ได้ได้